ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วครับ มอไซค์เสียงดังมากเลย ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับ เดี๋ยวเรา วันนี้เรามา3ต่อครับมี เกาะเพชรรีเทิร์นแล้วก็เมสซี่เจครับผม มาดูกันว่า เราจะมีแต้มไหมครับผมก็จะขึ้นนี่แหละครับ ว่าจะเอาเกาะเพชรไปวางตรงนู้น แล้วก็รีเทิร์นตรงนี้ แล้วก็เมสซี่เจเลยไปเลยครับผม ก็ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็หมายมันร่มเย็นดีครับ สำหรับคนนะ <laughs> ก็ location ตรงนี้ก็ผ่านผมเคยมาต่อครับ นกเข้าร่วมแต่ไม่ตีครับ วันนี้ก็จะมาแก้มือครับผม ว่ามันเป็นยังไง ถ้ามาตอนข้าวสุกนี่นกจะเยอะเป็นพิเศษครับ แต่ตอนนี้ก็พอมาถึงวันนี้ก็ไม่รู้จะ มีเฉลยติดไม้ติดมือไปหรือเปล่านะครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นนกอยู่ ทุ่งนานะครับผม นี่ครับ ตอนนี้คือเกาะเพชรตรงนี้นะครับ ไม่มีกล้องหรอกครับเกาะเพชร เพราะว่ากล้องมีแค่2ตัวก็เลยขึ้นทิ้งไว้ แต่นกเข้าเกาะเพชรไปแล้วนะครับ อันนี้ก็รีเทิร์นครับที่อยู่เหนือรถไปหน่อยนึง อยู่เลยไปนู่นไกลๆนั่นก็เจ้าเมสซี่เจครับ อันนี้ แอดมินเราครับผมกำลัง ทำการถ่ายทำอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาลุ้นกับเจ้าพี return กันนะคะ ยังไงก็ลุ้นกันไปยาวๆค่ะ
ครับผมเงียบแล้วครับ สงสัย สิบวกคือสิลบบ่ฮู้ครับผมไปเก็บเลยครับ พอดีมีธุระสิกลับบ้านครับผม อย่างน้อแบบคนสิมาแบบคู่กันไหม ยาแล้วติดว่าติดก็เอาลงแล้วครับถึงผัดคนขยับมาแบบอันคู่ไง
โดนนกหลอกแล้ว
อ๋อ เอาครับผมมีผลประกอบการครับ เกาะเพชรเปิดแต้มแรกครับ แต้มแรกของเกาะเพชรนะครับโอ้ มาแล้ว พูดแล้วว่าไอ้โอ้ ไปครับเดี๋ยว นกวนครับนกวนครับ มันวนสองตัวครับอาจารย์ มันวนสองตัวครับเดี๋ยวมีสิทธิ์แพ็คคู่ครับมีสิทธิ์แพ็คคู่ ครับผม พอดี เมื่อนึงไปเอานกอีกตัวหนึ่งมันวนอยู่ครับ เลยว่าสิรุ่นแพ็คคูครับตอนนี้ก็มารอ ระยะได้เวลาพอสักพักหนึ่งเที่ยวนี้ก็คงสิเอาลงแล้วล่ะครับผมนกติดแล้วครับกอเพชรเปิดแต้มแรกได้แล้วครับผม แต่ว่าบ่มีอันช็อตนะครับเนาะเดี๋ยวจังไดเดี๋ยว ไปเบิ่งไปรุ่นแพ็คคูน้ำกอเพชรเลยครับผม
จานจ้าแล้วถ้ามันคูต่อเราจะทำไง
ก็ถ้ามันเปลี่ยนเราก็เอาลงหมดเลยครับ
เราไม่เดินกลับมาเหมือน
เราไม่เดินกลับแล้วเราเสียเวลาครับผม เอาอีกแล้ว พอเวลาคนมานี่ อ้าวหายแล้วครับ ครับผม ไอ้ตัวนึงเสียแล้วครับหายแล้วครับ อ้าว เป็นอย่างนั้น ครับ โอ้น่ากดส่วนเลยสงสัยจีเสียงไงครับผม ครับผม โอ้ได้นี่ก็เฉลยของกอเพชรตัวแรกเลยครับผมเนี่ย
โอ้ อ้วนไหมจาน
ดูกับปลาข้าวไม่ต้องห่วงแล้ว นี่ครับเพิ่นจะติดวัตโดนน่ะเหรอครับเบิ่งทรง แต่ผมมาเอาเถี่ยววันหนึ่งผมก็ได้เฝ้ากลับขึ้นไปมันมีนกตัวหนึ่งมาวน กะว่าสิให้กอเพชรจัดแพ็คคูนะครับ เดี๋ยวจังไหนไปรีวิวอยู่หลังรถเลยครับผมว่านก เฉลยเป็นตั้งไหนครับผม ไป ได้ตัวเดียวบ่ลูก มันแน่นอนเหรอวะ วานสิบ่มานี่ มีแต้มน้ำเขาเลยเห็นปะ ศรีสุวรรณกับบัก เกษมนี่เขาชัดไปคนละแต้มมาเด้อ เสียดายบ่มีช็อตนะลูกเนาะ มีก็มีปิดท้องหลังผาคักเนาะแต้มเจ้า โอ้ยอ่อนแดดพี่น้องเอ้ย ไม่สาวกันนัก โอเคครับผมนี่แหละครับ โอ้ หน้าตาคือเป็นตา นะ น่าจะเป็นตัวเมียนะ ครับ สนับปีก็ ที่ดีอยู่ครับ ครับ ตัวเมียแน่นอนครับตัวนี้ ถ้าหยมอย่าหยมปล่อยปล่อย ปล่อยกับเอาขามา
อ้าวไอ้เกาะเพชร ขี้ใส่แม่มึงซะ
ของมันช่วยกัน
เขียวใช่ไหมเกาะเพชร
ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ ยังไงดี
เกาะเพชรก่อน
เกาะดีๆนะ โอเคครับผม นี่คือเฉลยของเกาะเพชรตัวแรกนะครับผม ตัวแรกตามมากับ ศรีสุวรรณแล้วก็เกษม ได้ เกษมนี่ ได้ ที่ตรงที่ว่าอาจารย์กองว่าเป็นหลิวเอ้ยตรงที่อาจารย์กองว่าเป็นตัวเมีย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหลิวครับ พอดีตามมาด้วยศรีสุวรรณก็ได้เป็นตัวเมีย ตัวนี้ก็ ตัวเมียครับผมนี่ครับ ดู แต่ไม่มีช็อตของเกษมไม่มีช็อตแต่ของ ศรีสุวรรณกับ
เกษม
เกษม มีช็อตครับผม ตัวนี้ก็ เอามาซ้ำต่อไปหลงทางอยู่ สักพักหนึ่ง ค่อยเข้ามาเจอที่หมาย ตอนนี้ก็คงต้องย้ายหมายนะครับผมแต่ก็คงจะกลับบ้านเลยนะครับย้ายเลยกลับบ้านเลย มันอากาศมัน ไม่คือครับลมมันแรงครับผม เดี๋ยวยังไง ก็ฝากอาจารย์ติดตาม ช่องของเราและชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์ ถ้าอยากจะดูอีกแน่ๆให้กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ NM Family Channel ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับผม นี่ครับเฉลยของ เกาะเพชร ไม่มีช็อตแต่ว่าได้แต้มอยู่ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นตัวที่2ที่เราจะย้ายหมายกันนะคะ อันนี้เจ้ารีเทิร์น
โอ้ สวัสดีครับง่ายไหมครับง่ายไหม บ่ไหว ขันจนนกต่อข้อขันจนสิแตกแล้วครับยังบ่มาหานกอยู่ สุดยอดเลยลิ สุดเท่านั้นเลย นกต่อขัน นกปลาบ่มาเนาะครับ เออหาวครับแกลูก สุดยอดเลย คึกคักคึกคัก